แถวนี้ผีดุ
เปิดรายนามนาคราชผู้มากด้วยบารมี ในปัจจุบันมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอยู่อย่างหลากหลาย ทั้งพญานาคในพุทธกาลที่ปรากฏตามพุทธประวัติ พญานาคตามความเชื่อในศาสนาฮินดูที่ทำหน้าที่เป็นผู้อารักขาองค์เทพเจ้า หรือความเชื่อในปัจจุบันเกี่ยวกับพญานาคทั้งในแถบภาคอีสาน ภาคเหนือ และบริเวณพื้นที่อื่นๆ ทีมงานแถวนี้ผีดุได้รวบรวมรายนามพญานาคซึ่งเชื่อว่ามีหน้าที่และบทบาทสำคัญ อีกทั้งยังได้รับความนิยมในการบูชาจากผู้คนทั่วไปดังนี้ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์เป็นพญานาคผู้เป็นใหญ่แห่งนาคราชทั้งปวง ถือเป็นพญานาคในชั้นปกครอง ท่านมีฐานะเป็นพญานาคเทวดา เพราะเป็นหนึ่งในท้าวมหาราช หรือท้าวจตุโลกบาลแห่งสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกา อาศัยอยู่วิมานของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุด ท้าววิรูปักษ์เป็นพญานาคที่เกิดในตระกูลวิรูปักษ์หรือพญานาคในตระกูลสีทอง ท่านจะมีกายเป็นสีทอง ดวงตาเป็นสีขาวอมฟ้า หน้าที่ของท้าววิรูปักษ์นั้นคือเป็นท้าวมหาราชที่ปกครองทางทิศตะวันตกในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา โดยหน้าที่สำคัญคือการปกครองดูแลพญานาคทั้งหมด ไม่ว่าพญานาคเหล่านั้นจะอาศัยอยู่ที่ใด หรือเป็นพญานาคในระดับใดก็ตาม ก็ต้องอยู่ใต้การปกครองของท้าววิรูปักษ์ รวมถึงงู ตะขาบ แมลงป่อง และสัตว์มีพิษทั้งหลาย ล้วนแต่อยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ ซึ่งเราจะเห็นภาพของท้าววิรูปักษ์บ่อยครั้ง จากสัญลักษณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พระพิรุณทรงนาค นอกจากนี้ ชื่อของท้าววิรูปักษ์ยังมีปรากฏในเทวตำนานยุคต้น โดยในสมัยนั้นท่านทรงดำรงตำแหน่งท้าวสักกะ ที่สำคัญคือท้าววิรูปักษ์ยังมีกล่าวถึงในพระคาถาขันธปริตร หรือสมัยโบราณเรียกว่าพระปริตรกันงู เป็นบทสวดเจ็ดตำนาน เพื่อให้เกิดความมีสวัสดิภาพแก่สัตว์มีพิษทั้งหลาย ที่อยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรูปักษ์ และยังทำให้สัตว์มีพิษเหล่านั้นเป็นมิตรกับผู้สวดคาถา จึงไม่เกิดการทำร้ายกัน ไม่อาฆาตพยาบาทต่อกัน พญานาคมุจลิน เป็นพญานาคราชที่ปรากฏในพุทธประวัติ เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม ทรงตรัสรู้แล้ว จึงได้เสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่งที่พระองค์ได้ไปอยู่ที่ใต้ร่มไม้จิก ชื่อมุจลิน พระองค์ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน ในคราวนั้นเองได้มีพายุฝนตกลงมา ทำให้เกิดลมหนาว พญานาคชื่อมุจลินจึงได้มาปกป้องพระพุทธองค์ไม่ให้ลมหนาวหรือแม้แต่เม็ดฝนถูกต้องพระวรกาย โดยการขนดตัวเป็นวงกลมเจ็ดรอบ และแผ่พังพานปรกพระพุทธเจ้าไว้ หลังจากลมหนาวและฝนได้หยุดลงแล้วพญานาคมุจลินจึงได้จำแลงกายเป็นมานพหนุ่มเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุการณ์นี้จึงนำมาสู่การสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ทำให้ชื่อของพญานาคมุจลินเป็นที่กล่าวถึงกันมากและได้รับความเคารพศรัทธาจากผู้คนทั่วไปเนื่องจากพญานาคมุจลินนั้นได้มีบทบาทหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธองค์ สำหรับมุจลินนาคราชนั้นมีกายเป็นสีเทาฮินดูเศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีทองเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั่วไปและยังปรากฏเป็นรูปปั้นพญานาคมุจลินตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อให้ผู้คนได้เคารพบูชา พญานาคศรีสุทโธ คือพญานาคผู้เป็นใหญ่ในฝั่งไทย ท่านเป็นพญานาคที่เกิดในตระกูลเอราปถะ คือพญานาคที่อยู่ในตระกูลสีเขียวท่านจึงมีกายเป็นสีเขียวมรกตมีเศียรเป็นสีทองป้องพระนาภีเป็นสีทองอุปนิสัยชอบจำศีลภาวนาเป็นผู้มีเมตตามากมีพญานาคีศรีปทุมมาเป็นพระชายาและมีพญาพังคีนาคราชเป็นพระโอรสซึ่งปรากฏในตำนานผาแนงนางไอ่ สำหรับวิมานของพญานาคศรีสุทโธมีพรหมประกายโลกหรือวังนาคินคำชะโนดบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเป็นวิมานที่อยู่อาศัยในปัจจุบันมีผู้คนเคารพศรัทธาพญานาคศรีสุทโธเป็นจำนวนมาก พญานาคศรีสัตนาคา เป็นพญานาคราชเจ็ดเศียรผู้เป็นใหญ่ในฝั่งลาวเพราะจะเห็นได้จากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ต่างๆตลอดจนชื่อของกรุงศรีสัตนาคณหุตซึ่งเป็นชื่อเดิมของประเทศลาวก็มาจากชื่อของพญานาคศรีสัตนาคานั่นเอง พญานาคศรีสัตนาคากำเนิดในตระกูลเอราปถะมีกายเป็นสีเขียวมรกตส่วนเศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีแสดตามคำบอกเล่าของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยแห่งวัดพระธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมท่านเคยกล่าวไว้ว่าอุปนิสัยของพญาศรีสัตนาคาคือชอบจำศีลภาวนาเช่นเดียวกับพญานาคศรีสุทโธ และชอบมาจำศีลภาวนาที่พระธาตุพนมบ่อยครั้ง ในปัจจุบันก็มีผู้คนไม่น้อยที่เคารพศรัทธาพญานาคศรีสัตนาคา อนันตนาคราช เป็นพญานาคราชในความเชื่อของฮินดูแต่ก็มีอิทธิพลต่อความเคารพศรัทธาของชาวไทยเช่นกันเพราะชาวไทยจำนวนไม่น้อยก็นับถือเทพเจ้าฮินดูดังนั้นในส่วนของอนันตนาคราชเป็นพญานาคผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเทพอารักขาและเป็นเสมือนแท่นบรรทมของพระนารายณ์ ก็ได้รับความนิยมบูชาอีกด้วยโดยทางฝั่งฮินดูมีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครองแผ่นดินเป็นอวตารของพระนารายณ์จึงถือให้อนันตนาคราชเป็นพญานาคของพระมหากษัตริย์ทำให้เกิดการเคารพบูชาเรื่อยมา สำหรับอนันตนาคราชมีร่างกายที่ใหญ่โตมากเพราะต้องเป็นแท่นบรรทมให้กับพระนารายณ์โดยการนอนอยู่ในเกษียรสมุทรที่มีขนาดใหญ่เพื่อให้พระนารายณ์นอนบนหลังส่วนในบางตำนานก็กล่าวไว้ว่าดาวนพเคราะห์แต่ละดวงก็ได้ตั้งอยู่บนพังพานของอนันตนาคราชเช่นกัน ในส่วนของเศียรอนันตนาคราชมีความเชื่อว่ามีจำนวนห้าเศียรไปจนถึง หนึ่งพัน เศียรแต่ละเศียรจะเป็นเปลวไฟและความพิเศษของเศียรอนันตนาคราชคือไม่ได้พ่นพิษเหมือนกับพญานาคตนอื่นๆ ภุชงค์นาคราช เป็นพญานาคที่มีกายเป็นสีเทาฮินดูเศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีแดงสดมีเศียรตั้งแต่หนึ่งเศียร สามเศียร ห้าเศียร เจ็ดเศียร และเก้าเศียรอีกทั้งยังมีหลายปางแต่ที่ปรากฏส่วนใหญ่พญาภุชงค์นาคราชจะมีหนึ่งเศียรและเจ็ดเศียรและยังมีพละกำลังมหาศาลหากผู้ใดได้กราบไหว้บูชาย่อมเกิดลาภผลต่างๆทั้งความเจริญรุ่งเรืองที่จะได้รับอีกด้วย สำหรับบทบาทหน้าที่ของพญาภุชงค์นาคราชคือการอารักขาพระศิวเทพหรือพระอิศวรซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ในฮินดูจะเห็นได้จากบริเวณพระศอหรือคอของพระศิวะนั้นมีนาคราชพันอยู่ซึ่งก็คือองค์ภุชงค์นาคราชนั่นเอง พระชายาขององค์ภุชงค์นาคราชมีอยู่หลายองค์แต่ถ้าถือเป็นชายาเอกจริงๆจะมีองค์เดียวคือพญานาคินีเทวีศรีปางตาลหรือแม่ย่าทองคำซึ่งเป็นพญานาคินีประจำองค์แม่พระอุมาเทวีมเหสีของพระศิวเทพ พญาสุวรรณนาคราช เป็นพญานาคราชที่อยู่ในตระกูลวิรูปักษ์มีกายเป็นสีทองเศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีทองหน้าที่ของพญาสุวรรณนาคราชคือเป็นพญานาคราชที่ดูแลบริเวณลุ่มแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน มีพระชายาคือพญานาคีแก้วคำกรองในตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีกายเป็นสีม่วงเม็ดมะปราง พญานาคีศรีปทุมมาเป็นชายาของพญานาคศรีสุโธแห่งวังนาคินคำชะโนด มีพระสิริโฉมงดงามมากเกิดในตระกูลเอรปถะมีกายเป็นสีเขียวตองอ่อนมีนิสัยชอบช่วยเหลือสงเคราะห์มีความเมตตากรุณาถือว่าในปัจจุบันพญานาคีศรีปทุมมาหรือเจ้าย่าศรีปทุมมานั้นเป็นนาคีที่มีผู้คนเคารพศรัทธามากจึงจัดให้เป็นอีกหนึ่งพญานาคที่มีบุญญาบารมี องค์อินคำไหล องค์อินคำไหลหรือองค์อินนาคราชท่านเป็นพญานาคราชที่เป็นอีกหนึ่งภาคของพระอินทร์โดยพระอินทร์นั้นเป็นเทพราชาที่ปกครองในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เชื่อว่าในภาคที่ท่านเป็นนาคราชนามว่าองค์อินคำไหลมีความเชื่อว่าท่านมีเก้าเศียรกายเป็นสีเงินยวงปล้องพระนาภีและพระเศียรก็เป็นสีเงินยวงเช่นกัน ดวงตาเป็นสีฟ้าท่านเป็นพญานาคที่มีบุญญาบารมีมากท่านมักชอบมาจำศีลภาวนาที่บริเวณถ้ำเพียงดินหรือวัดถ้ำศรีมงคลอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย พญาพิงคะอัคคินนาคราช เป็นพญานาคที่อยู่ในตระกูลกันหาโคตรมะ มีกายเป็นสีดำนิลทั้งองค์ มีหน้าที่ในการดูแลปกครองตั้งแต่เขตจังหวัดตากขึ้นไปถึงเมืองเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีพญานาคราชในระดับอำมาตย์ที่หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย วัดพระธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมได้กล่าวถึง ซึ่งมีบทบาทและหน้าที่ในการปกครองเขตแดนต่างๆ ดังจะกล่าวต่อไปนี้คือ พญาจิตนาคราช เป็นพญานาคที่มีอุปนิสัยรักสวยรักงาม มีความละเอียดประณีต ทำหน้าที่ปกครองดูแลตั้งแต่บริเวณตาลีฟู ถึงจังหวัดหนองคาย ตามแนวแม่น้ำโขง โดยสิ้นสุดเขตการปกครองอยู่ที่วัดหินหมากเป้ง ซึ่งเป็นวัดสำคัญของจังหวัดหนองคาย และเคยเป็นที่พำนักของพระอริยสงฆ์ในสายกรรมฐาน คือหลวงปู่เทศ เทศรังสี พญาโสมนาคราช เป็นพญานาคผู้มีอุปนิสัยคล้ายคลึงกับพญาศรีสุทโธนาคราช คือชอบปฏิบัติธรรม รักษาศีล จึงเป็นที่โปรดปรานแก่พญาศรีสุทโธนาคราชเป็นอย่างมาก โดยเชื่อว่าพญาโสมนาคราช เป็นพระองค์เดียวกับพญาสนธินาคราช โดยพญาโสมนาคราชทำหน้าที่ปกครอง ตั้งแต่วัดหินหมากเป้ง มาจนถึงวัดพระธาตุพนม สุดเขตแดนการปกครองที่บริเวณแก่งกระเบา พญาชัยยะนาคราช เป็นพญานาคผู้มีอุปนิสัยชอบการต่อสู้ ชอบการทำศึกสงคราม โดยทำหน้าที่ปกครองตั้งแต่แก่งกระเบา จนกระทั่งถึงปากแม่น้ำโขงลงทะเลในเขมร สำหรับพญานาคราช ผู้มีหน้าที่เป็นเทพวิศวกรตามความเชื่อมีอยู่หลายพระองค์ ดังจะยกตัวอย่างคือ พญานาคเสนนาคราช เป็นพญานาคราชหนุ่ม มีรูปโฉมงดงาม มากไปด้วยอิทธิฤทธิอภินิหาร มีกายสีเขียวเข้ม เศียรและปล้องพระนาภีสีแดงเข้ม พญาจันทรคุปนาคราช เป็นอีกพญานาคอีกหนึ่งองค์ ซึ่งมีฐานะเป็นเทพวิศวกร แต่อยู่ในเมืองบน และมีหน้าที่สำคัญคือ เป็นพญานาคประจำพระองค์ของพระพิฆเนศ กายของพญานาคจันทคุปมีสีฟ้า เศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีทอง นอกจากนี้ยังมีพญานาคราชอีกหลายท่านที่มีบทบาทสำคัญตามความเชื่อของผู้ศรัทธา อย่างเช่น พญานาคราชทั้งเจ็ดที่ปกปักรักษาพระอุรังคธาตุในพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ที่ผู้คนให้ความเคารพศรัทธาอย่างมาก โดยรายนามของพญานาคทั้งเจ็ดคือ หนึ่ง พญาสัทโทนาคราชเจ้า ผู้เป็นประธาน สอง พญาศีลวุฒินาโค สาม พญาหิริวุฒนาโค สี่ พญาโอตปะวุฒนาโค ห้า พญาสัจจวุฒินาโค หก พญาจาควุฒนาโค เจ็ด พญาปัญญาเตชวุฒนาโค ซึ่งแต่ละนามมีความหมายอันเป็นมงคลอย่างยิ่ง อย่างไรก็ดี ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคไม่ได้เลือนหาย ยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ เพราะหลายๆคนต่างได้สัมผัสถึงมิติอันเร้นลับของนาคราช ซึ่งถือเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละคน เพื่อนๆ คิดว่าพญานาคนั้นมีอยู่จริงไหม ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ว่าจะลองไปหาข้อมูลมาให้อีก ขอบคุณมากครับ หากชอบ อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมให้ด้วย อยากให้ทำเรื่องไหน ตำนานอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ